เดี๋ยวตีไก่ ทั้งนั้นเลยปลาช่อนทั้งนั้นเลยตรงเนี้ย กัดตีตี กัดตีตี10 ตัวตรงเนี้ย เฮ้ยมาแล้วอุ้ย โดน <laughs> เหมือนปลาผอมเลยตัวเนี้ย ไม่โยกเลย กูว่าแล้ว ปลามังกร <laughs> ตัวมันก็น่าเกลียดเลย ฝากไว้ด้วยครับยักษ์ยางเดี๋ยวจะปล่อยไปเราถ่ายรูปไปก่อน <laughs> ปลาอะไร <laughs> งงเลยคนตกยังงง อะไรอะ เนี่ย เอาอะไรของมึง โทรศัพท์มา งง ปลดแล้วจะปล่อยมันว่าแล้วมันไม่มีแรงวิ่ง ไม่อยากจับมันเลยปลาอย่างเงี้ย ปล่อยฝั่งนี้แล้วกันเดี๋ยวปลาตื่น <laughs> โอเคครับผมสุดยอดมากครับ